พอน้ำมันร้อนนะครับ เราก็จะนำขนมจีบลงไปทอดนะครับ ก็โดยการ คลุกแป้งมันบางๆนะครับ นี่นะฮะ ไม่ต้องคลุกหนานะฮะ เคาะเคาะเคาะนิดนึงนะครับนี่นะครับ ลงไปเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้ตะหลิวคนนิดนึงนะครับ ก็ได้แล้วนะครับนี่นะให้กรอบนิดนึงนะครับ ตักขึ้นเลยนะครับ สีประมาณนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะผัดกับซอสสิงคโปร์นะครับ แล้วเราก็นำกระทะอีกใบมาตั้งนะครับ เปิดไฟ แล้วก็ลงน้ำมันนิดหน่อยนะครับใช้น้ำมันทอดเนี้ยลงได้เลยครับเป็นน้ำมันใหม่นะครับ นิดหน่อยนะครับพอเลี้ยงกระทะนะครับ ไม่ต้องให้กระทะร้อนมากนะครับ เราก็ลงซอสของเราลงไปเลยนะครับนี่นะฮะ ลงไปเลยครับ อุ่นให้ซอสร้อนก็พอนะครับ ผัดนิดนึง นะครับพอร้อนแล้วก็ ขนมจีบของเรา ลงไปเลยครับ คลุกให้รสชาติเกาะที่ขนมจีบนะครับ นี่นะครับ พอนี้ก็ได้แล้วนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวจะไปจัดลงจานให้ชมนิดนึงนี่นะครับ
Okay.
นี่นะครับ แล้วก็ วางแตงโมลงไปเลยครับ นี่นะฮะให้เว้นช่องไฟนิดนึงนะครับให้ดูสวยงามนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะใช้ไม้เสียบค็อกเทล เสียบเข้าไปที่ลิ้นจี่นี่นะฮะ นี่นะครับแล้วก็เสียบไปที่ขนมจีบ แล้วก็ เสียบไปด้านบนนี้นะครับ ที่เหลือก็ เช่นกันนะครับ เสียบลงไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาชัดๆนะครับ ขนมจีบทอดซอสสิงคโปร์ นี่นะฮะคลิปลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีครับ